สวัสดีครับอยู่กับพี่ cameraman อีกแล้ว วันนี้อยู่กับเกม Anime เอ้ย <laughs> Anime ซะแล้ว <laughs> เฮ้ย ลิ้นพันตั้งแต่ต้น stream เลยเหรอ โอเค อันนี้อยู่กับ Anime Pet Simulator นะครับผมเป็นแนวสัตว์เลี้ยงอีกแล้ว แต่สัตว์เลี้ยงในที่นี้มันแปลกกว่าเดิมนะครับผมก็จะเป็นเป็นตัว Anime นะครับผม อันนี้ผมสุ่มได้นามิมานะครับผม เริ่มแรกมาก็จะสามารถเปิดไข่อันนี้ฟรีได้หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของไปเก็บไปเหยียบที่หีบสีเขียวเห็นไหม เราก็จะสามารถสุ่มได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะไปทำการสุ่มนะครับผม สุ่มทางนี้เลยกับ Anime Pet Simulator นะครับ น่าเล่นหรือเปล่าไม่รู้น้องๆก็อย่าลืมลองเข้ามาเล่นกันนะครับผม สำหรับพี่ค่อนข้างภาพสวยนะ แล้วก็ เหล่าตัว เหล่าตัว ที่เรา สุ่มมาสามารถใช้ skill ได้ด้วย อันนี้เราติดตั้งสัตว์ได้กี่ตัวเอ่ย หนึ่งสองสองตัวละ มันบอกไหมว่าเราใส่ได้กี่ตัว ตอนนี้ใส่ได้สองไม่มีบอกเหรอ ตอนนี้เราใส่ไปสองตัวละ เป็นนามิกับพลเรือ โอ้โห มาถึงก็ได้พลเรือเอกเลยเหรอ <laughs> เจ้าลาวาเลยเหรอ โอเคเราก็ตี เป็นการฟาร์มตีกล่องเหมือน Simulator X ทั่วไปนะครับผม แนวสัตว์เลี้ยง โอเคครับเราตีไปเรื่อยๆนะครับ ด่านมันก็จะเปิดนะครับ มันจะพำมันจะนำภาพไปเปิดในส่วนของตรงนู้นเลยเห็นไหมที่มีแสงส่งลงมา มันก็จะไปเปิดนะครับผม เราก็ไปได้นะผม เกมนี้ภาพทำออกมาดีนะ แต่ถ้าเกมดังก็เสี่ยงที่จะโดนลิขสิทธิ์นะครับผมดูเจ้าตัวฮีโร่สิ ยังไงก็ดูออกว่าเป็นใครใช่ไหม เหมือนจัดๆเลย อันนี้ก็จะมีแต่ตัวในวันพีซหรือเปล่านะ เป็น Anime ในเรื่องของวันพีซนะครับผม เป็น Simulator ผสมในหลายเกมนะผม ครับผม โอ้ย ลิ้นพันอีกแล้ว <coughs> ผสมในหลายเกม อันนี้ก็ต้องใช้ตังค์ในการปลดนะครับผม เออไปอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นใน map map ของใครนะ เพราะว่ามีอารูบิด้าด้วย อารูบิด้าบอสอยู่ตรงนู้น สามารถตีนี่ครับผม ตีทหาร ตีพวกทหารเรือได้ด้วย เป็นไง แล้วเหล่าฮีโร่ก็จะสามารถปล่อยพลังใส่ได้นะผม ตอนนี้ระบบยังไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า เหมือนกับว่ายังไม่มีตั้งค่าแบบกดทีเดียวแล้วทุกคนไปตีนะครับผม อันนี้ก็ต้องกดทีละตัวนี่นี่เห็นไหม กดตีทีละตัวแบบนี้เลยเป็นไงครับผม skill ค่อนข้างทำออกมาดีนะ skill ทำออกมาดีภาพสวยน่าเล่นนะครับผม โอเคนี่ตีไปเรื่อยๆ ตึบตึบตึบนี่ครับผม เราสามารถกดคลิกเพื่อเพิ่ม damage ด้วยนะครับนี่ ไปดู skill ของลูฟี่ครับจะเป็นหมัดยางยืดเห็นไหมโอ้พุ่งแล้วก็มีท่าพ่นไฟของซาโบ แล้วก็ดาบของมีฮอคก็มี ถ้ารอก็ออกนะครับผม มันเห็น skill หมดอะโอเค เดี๋ยวพี่จะไปลองเปิดนี่นะครับผม เป็นเรือ เพื่อไปเกาะแพนเกาะเค้กนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองกดดูแล้วกัน นี่ล็อกปื๊ดขึ้นเรือ เอ่อ อ๋อ นั่นไง ไปเกาะไคโดกับเกาะโฮมเค้กเหรอ เดี๋ยวเราไปของเค้ก เค้กก็จะให้เราตีเค้กยักษ์เปล่า ไม่ใช่ เอ้า มีแค่นี้เหรอ <laughs> โดนัท ให้เรามาตีโดนัทแค่นี้เหรอเกาะเค้ก โอเค เดี๋ยวเราตีเกาะเค้ก เราตีเกาะเค้กเสร็จเดี๋ยวเราไปตีไคโดต่อ นี่เราก็กดช่วยตี โอเค เราตีโดนัทแล้วปื๊ดตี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  โอเค ได้สองหมื่นเจ็ดเหรอ เดี๋ยวเราไปตีไคโดต่อ ปึ๊บ ไปทางนี้ เอ้ย ทำไมตีไคโดไวจัง <laughs> เอ้า ก็มาเค้กเหมือนเดิม อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง กด R เฮ้ย เรามาสู้กับบอสไคโดนะครับผม ภาพเป็นไง เฮ้ย บอกเลยว่าน่าเล่นเอาเรื่องนะครับผม ยังไงเดี๋ยวพี่ก็ลองเล่นดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราตีกับบอสไคโด บอสไคโดเลือดเท่าไหร่วะ ห้า ห้าพันเอง อ้าวไม่กดคลิกไม่ได้ นี่ไง เออ ระบบเกมยังไม่ค่อยลื่นไหลนะ รู้ รู้สึกว่าจะพบบั๊กนี่ไง มันกดคลิกไม่ได้ กดได้ กดได้ไม่ทุกตัวด้วย ต้องเล็งดีๆ ตอนนี้ตีอยู่ตัวเดียว <laughs> ปุ่มหายอ่ะทุกคน โอเค ต้องใช้ความสามารถในการกด มันค่อยๆ หรือว่าเป็นระบบเกมทำมาให้เป็นแบบนี้ อ๋อ นี่ไง เราจิ้มไม่โดน เราต้องจิ้มให้โดน โอเค เราตีบอสไคโดครับผม เลือดอยู่ที่ ห้าพัน เรากดคลิกช่วยไปด้วย ปื๊ด โอเค เจ้าไคโดก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผม ตีไปเรื่อยๆ ไป ตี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  ตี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  โอเค ตีเข้าไป เราช่วยคลิกไปด้วยจะได้ตายไปดูนี้จะได้ตังค์เท่าไหร่ ขอเหยียบหัวเลยกัน นี่ไง จะได้ตังค์ไหลเข้าตัวเลย โอเค คลิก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  เรียบร้อย โอ้โห แปดหมื่นสี่ กับเพชรฟ้า เป็นไงครับผม การตีบอสไคโด โอเค เราก็สามารถมาฟาร์มกับเจ้าบอสไคโดได้เลย เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกาชาสักหน่อย มีหนึ่งแสนแล้ว damage เราจะได้เพิ่มมากมาย เอ้ย เหมือนเราจะปลดล็อกในส่วนของ อืม ทางนู้นได้นะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะปลดล็อกได้ ปลื้ดใช่ไหม เท่าไหร่ ใช้แสนห้า อันนี้ สาม เอ็ม โอ้ ก้าวกระโดดจังวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปปลดอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้มันปลดได้แล้ว เดี๋ยวเราไปปลดทางนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปปลดให้ดูก่อน แล้วเราไปฟาร์มต่อ เราจะหั่นคลิป หั่น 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 แล้วก็หั่นเพื่อให้มันย่นเวลาลง เฮ้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเรามาเปิดทางนี้ใช้หนึ่งแสนเอ้ย ทำไมโซนมันเปิดแบบสลับกันไปสลับกันมา งงนะเนี่ย โอเค เปิดตรงนี้ หนึ่งแสน โอ้ อันนี้เป็นในโซนของคริสตัล มีกล่อง หนึ่ง เค สองจุดห้า เดี๋ยวเราตีกล่องนี้ได้เท่าไหร่ มีกล่องสมบัติด้วย โอ้ย กล่องสมบัติก็ตีได้ โอเค ในนี้หนึ่งแสนนะ เราข้ามมาแล้วก็ยังไม่มีอะไร ตอนนี้เงินค่อนข้างหาง่ายนะครับผม เอ่อ เกมนี้พี่ชอบตรงไหนเหรอ ชอบในการออกแบบของตัวละคร แล้วก็รูปแบบของเป็นแนว Pet Simulator X แล้วก็มีแนวของการด้านมีทั้งฟาร์มกล่อง ตีบอส แล้วก็ตีเหล่า monster มี skill และที่สำคัญก็คือเห็นไหมครับผมมีเลเวลให้กับตัวละครของเราด้วย แล้วก็มีอันล่างนี้ไม่แน่ใจนะ คือระดับหรือเปล่า แล้วก็จะมีการฟาร์มเงิน ในส่วนของการฟาร์มเงินแล้วก็มีพลังโจมตี มีคูณเพชร แล้วก็มีคูณโชคลาภด้วยนะ อันนี้แหละ โอเค อันนี้คือพลัง อ๋อ ไอหลอดที่สองที่เป็นขีดๆคือค่าความรักครับผม พอเราใช้ไปเรื่อยๆ หลอดมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม มีเก็บเลเวล โอ้โห ระบบเกมค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาลองเล่นนะครับผม ถ้าชอบให้พี่ทำคลิปอะไรแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวตีอันนี้ได้เท่าไหร่ หรือตีอันนี้ได้เท่าไหร่ ตึ๊บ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  ยืนข้างบน เหรียญจะได้เข้าตัว อืด ได้สามหมื่นสอง โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มสักอันหนึ่ง เราไปสุ่มสักอันหนึ่งนี่ ตอนนี้เรามี เรามีอยู่ มีลูฟี่ มีฮอก นี่ นี่โหดูดิ ดูออกเลย ยังไงถ้าเกมมันดังขึ้นมา ลิขสิทธิ์ไม่น่าจะผ่านพ้นไปได้ง่ายๆ <laughs> โอ้ ไข่นี้หกหมื่นนะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ มันไม่ได้มีแต่วันพีซนะครับผม พี่เข้าใจผิด มีในส่วนของดราก้อนบอล ในส่วนของดราก้อนบอล แล้วก็ขึ้นไปสูงๆอีกก็จะเป็น อืม อันนี้ อันนี้เรื่องอะไรเอ่ย เงาเงาดูไม่ออก อืม อ๋อ แล้วเราก็มาตีบอสนะครับผม บอสมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ที่เราเห็นตอนแรกเป็นไคโด ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหนวดดำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะตีหนวดดำต่อนะครับผม เดี๋ยวดูว่าบอสตัวต่อไปจะเปลี่ยนเป็นอะไร หนวดดำก็จะตายแล้วจ๋าต่อไปจะเป็นตัวอะไร เรามาลุ้นกันว่าจะวนกลับมาที่ไคโดหรือเปล่า โอเค เราฆ่าบอสหนวดดำก็เก็บตังค์ ตังค์ค่อนข้างหาง่ายอยู่นะครับตอนนี้ เข้ามาเล่นปุ๊บก็น่าจะตันได้ไม่ยากนะ โอเค ตอนนี้หาเงินได้ไม่ยาก บอสตัวต่อไปโผล่มาเลยหรือเปล่า หรือว่าเราต้องนั่งเรือกลับไปก่อน ไม่มา พึบมายัง เออ มันใช้เวลาเกิดกี่นาที หรือว่าเราต้องนั่งเรือกลับไปก่อน โอเค เราเห็นบอสไหม ยังไม่มา หรือว่ามันมีเวลาเกิด น่าจะมีเวลาเกิดนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มไข่สักหนึ่งใบในราคาหนึ่งแสน โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มไข่สักหนึ่งใบในราคาหนึ่งแสน อันนี้เรามองเห็นไหม ยังไม่เกิดนะครับ บอสยังไม่เกิด อันนี้ อ๋อ โอเค มันเปิด map ตรงนั้นได้นี่ เราไปเปิด map กัน โอเค teleport ไป อันนี้จะเป็นในส่วนของดราก้อนบอลแล้วใช่ไหม ใช่ ว้าว ดู map สิ สวยจัด นี่ได้อะไร ได้เงินมาหนึ่งแสนสาม มีไข่อะไรให้เปิดมั่ง มีไข่ในราคาห้าหมื่นกับหกแสนเหรอ เราเปิดห้าหมื่นสักสองใบ สามใบ สองใบก่อน โอเค ลูกแก้วมังกร ได้เป็น โอ้โห โบรี่ เฮ้ยเฮ้ยระดับอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วดูหน้าตา เอออุ้ย อันนี้เป็นใครวะ ใครวะ อ๋อผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าเต่า เราได้มาเป็น หกพันเจ็ด เป็นระดับ uncommon uncommon โอ้ แต่เงินค่อนข้างดี อ๋อ เนี่ยมันติด พอเรากดมันก็จะติดตั้งให้อัตโนมัตินะครับผม ตัวที่เก่งที่สุด แล้วมันก็จะมี evo evo นี่ต้องทำยังไงวะ เราต้องกดนี่เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องเลเวลสิบก่อนถึงจะ evo ได้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราก็มาสำรวจ map ในส่วนของดราก้อนบอลกันต่อเลยนะครับผม อืม โอ้ อันนี้กล่อง เดี๋ยวเราไปดูบอส เราอยากเห็นบอสของที่นี่ บอสที่นี่อยู่ไหนเอ่ย เออ คลิปนี้ก็จะไม่สั้นเกินไป น่าจะยาวนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าอยากจะแบบ อี พี เดียวแล้วให้รู้ทั้งหมดเลย อันนี้ โอ้ ต้องปลดก่อน ห้าแสน อันนี้คูริลิง โอ้โห คูริลิงกล้ามโต <laughs> เฮ้ย อันนั้นดราก้อนบอล จี ที ดราก้อนบอลลิงนี่ ท่านมิวอยู่ข้างบน เดี๋ยวเรามาตีตัวนี้ก่อน ดราก้อนบอล โอ้ เลือดเยอะ เอ้า อ๋อ เราสัตว์ออก ก็ว่าอยู่หายไปไหนหมด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราตีนี้ เราก็ได้เดินทางมาถึงด่านดาบพิฆาตอสูรแล้วนะครับผม แมปค่อนข้างสวยนะครับผม ดาบพิฆาตอสูรก็น่าสนใจในการเล่นอยู่นะ แต่ตอนนี้ด่านยังน้อยอยู่ เกมเพิ่งเปิดปีนี้เพิ่งอัปเดตมาน่าจะได้สองครั้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าพี่เห็นเพิ่งอัปเดต ใช่ไหมเพิ่งอัปเดตได้สองครั้ง ตอนนี้ด่านก็มีแค่ถึงตรงนี้นะผม แล้วก็มีอันนี้ยังไม่เปิด โอเค ตอนนี้พี่ก็เก็บตังค์ได้ สิบห้า เอ็ม แล้ว เดี๋ยวรอสำรวจแมปสักหน่อยแล้วกัน ก่อนที่จะดูว่ามีอะไรเพิ่มไหม โอเค อันนี้ก็จะเป็นสุ่มกาชานะครับผม อันนี้จะเป็น สิบสอง นี่ก็เป็น สองจุดหก ถ้าเราสุ่มในด่านตรงนู้นจะถูกกว่าที่เราจะสุ่มตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีไข่ตรงนี้ หนึ่ง บี น่าจะเป็นสุ่มมาแล้วเลเวลตันเลยหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่มั่นใจนะ โอเค อันนี้ยังไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวลองก่อนกล่องนี้ เหมือนพี่ยังไม่เคยเดินมา เดี๋ยวลองมาดู เออ มีบ้านกล่องนี้อะไรเอ่ย เปิดได้ยัง อ้าว เปิดไม่ได้ <laughs> ทำไมเปิดไม่ได้วะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสุ่มทางนู้นเลยดีกว่า เราไปสุ่มในด่านดาบพิฆาตอสูรนะครับผมที่พี่เดินทางไปถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะสุ่มในไข่ที่ราคา สิบสอง สิบสอง เอ็ม โอเค ตอนนี้ก็นี่ครับผม มันมีอัปเกรดด้วยนะครับผม เผื่อใครที่ เอ่อ นี่เดี๋ยวกัน ปิดก่อน จึ๊บ นี่ครับผม กดอัปเกรด Evo ตรงนี้มันจะมีเลเวลบอกนะครับผม อย่างนี้ เลเวลหนึ่งเห็นไหม มันก็จะบอกว่าใช้เลเวลสิบในการ Evo ขั้นนะครับผม อันนี้พี่เป็นเลเวลสิบเอ็ดเลยไหม พอเรากดคลิก Evo มันก็จะใช้เลเวลยี่สิบห้านะ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันตันเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปในด่านนี้ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายของ map นี้ โอเค เราก็จะมาสุ่มไข่กันหนึ่งใบกับตรงนี้ เออ ในใจก็อยากได้ legend นะ แต่ในแต่ในความเป็นจริงน่าจะออก uncommon โอเค อ้าว ออก uncommon <laughs> เป็นสาวน้อยน่ารักคนนี้จริงๆด้วย ชื่ออะไรนะ ชิโนบุ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มตู้นี้อีกอันหนึ่งตังเหลือ โอเค ได้อะไรอ่ะ ได้ตัวแรกแน่เลย common นั่นไง ชัดเจน ไม่ต้องสืบ โอเค ชิโนบุ พลังโจมตี สองหมื่น นะ เยอะกว่า โอเค มันน่าจะใส่ให้เรา อ้อ มาอยู่ในนี้เลย โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะทำการฟาร์มเงินเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็จะสุ่มให้ได้ตัว legend ยังไงถ้าได้ยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะทำลงช่องนะครับผม เป็นไงชอบกันหรือเปล่า ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีครับผม